โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้ผมจะลองมาเปิดการ์ด ICONS เช่าจำนวน ห้า ไอ ดี นะ ไอ ดี ละสามใบ ดูดิว่าจะได้อะไรไหม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ไอ ดี แรกเลยกัน มา อะไรใบแรก ดูดิว่าจะได้ด็อกบาร์ไหม ใครเนี่ย ตัวแรกอังกฤษ C ซี เอ็ม แลมพาร์ด มา ตัวแรกนะ ตัวสองไป วิ่งมา เฮ้ย โอ้ เคสโปเฮียเอาเว้ย ได้อยู่ มา ต่อไป โอ้เซบิโอ เฮ้ย รีวาโด เดี๋ยวไปดูกันใน ไอ ดี ต่อไปเลย มาเขามาอยู่กันใน ไอ ดี ที่สองนะ ที่แรกผมว่าจะ จะเปิดห้า ไอ ดี แต่ว่าผมว่ามันนานไปเอาสักสาม ไอ ดี พอ เดี๋ยว ไอ ดี นี้แล้วก็มีอีก ไอ ดี นึงนะ ฮอต เอ้ย วิ่งมา เฮ้ย ได้อยู่ เดี๋ยวมี ไอ ดี นี้ก็อีก ไอ ดี นึงนะ คือ มันนานไปอ่ะ เดี๋ยวเอาแค่สาม ไอ ดี ก่อน ได้ซอนเฮงมิน มา แป๊บนึงนะครับ มา เรามาเริ่มที่ตำนานนี้ก่อนเลยแล้วกัน โอเค ตำนาน มาหนึ่งใบแรก ดูที่จะได้ด็อกบาร์ไหมสาม ไอ ดี เนี่ย วิ่งมา เบอร์สิบ ฮอลแลนด์ ใครวะ โอ้ เบิร์กแคมป์ ได้อยู่ได้อยู่ หมื่นกว่าล้าน อีกตัวนึง ดูที่ครับ ด็อกบาร์จะมาไหม โอ้ เบอร์สี่นี้ก็ เบอร์สิบสี่ ใครวะเนี่ย ยนครับ นั่นไง โอ้ มีแต่กองหน้าเว้ย มาใบสุดท้าย เปิดไป โอ้โห ไอ้เหี้ย เลมัน จบแล้วครับ ไอ้แต่ไอดีนี้ก็ถือว่าผ่านแล้ว ได้ ได้มาตั้งสามตัวได้เป็น เบิร์กแคมป์ ยนครับ แล้วก็เลมัน อันนี้ไม่เกี่ยว แต่ว่าก็ขายน่าจะขายได้นะตัวนี้ อืม ขายไม่ได้ด้วย ก็ได้ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใน ไอ ดี ต่อไปเลย มาครับ มาอยู่กันในอีก ไอ ดี หนึ่งแล้ว ไอ ดี สุดท้ายแล้ว มา จะเปิดอันนี้ก่อนละกัน มา ไอ ดี สุดท้ายแล้ว ไอคอนอีกสามไว้ด็อกบาร์ไม่มาเลยนะครับ ไม่ได้ด็อกบาร์เลย เดี๋ยวดูที่ ไอ ดี นี้จะได้ไหมอีกแค่สามใบเนี่ย โอ้ย ผมไม่น่าไปกดเปิดอันนี้เลยวะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดกันเลย ไอคอน สามใบ ไปทีละใบ ใจเย็นๆ ด็อกบาร์มาเถอะไอ้เหี้ย เฮ้ย เบอร์ยี่สิบ ใครอะ เดียวเปโร่ปะเนี่ย โอ้โห อะไรอะ ชื่ออะไรอะ ไอตัวเนี้ย ไม่รู้จักว่ะ ไป อีกใบ เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย นึกว่าด็อกบาร์ไอ้สัตว์ โอ้โห ไอ้เย้ย สีเหมือนกัน ข่วย ไปอีกใบนึง วิ่งมา เบอร์สิบ ไม่ใช่ด็อกบาร์แล้วล่ะ ใครเนี่ย เอ็ม โอ้โห บักโจ้ หมื่นสาม ได้อยู่นะ โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วย เดี๋ยวถ้าเขามีแจกอะไรใหม่ เดี๋ยวผมมาทำใหม่ ไปเดี๋ยวเปิดอันนี้ปิดคลิปไป เฮ้ย ฮอตวิ่งเว้ย เบอร์เก้า เบอร์เก้า ใครเนี่ย คานาวโล ไอ้เหี้ย เออ ก็ยังดีวะ สามสี่สิบกว่า เอ็ม โอเค ไป สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วย โอเค ไปละ บ๊ายบาย